อากาศร้อนแบบนี้ไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ กำลังขับรถเข้าไปที่ท่าเรือกรมหลวงชุมพรค่ะ วันนี้ฟ้าใสมาก เขานัดให้เรามาลงเรือนะคะ 11:30 น ตอนนี้คือ 11:15 น โทรมาตามแล้วค่ะ เลยซิ่งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอารถนะคะ ไปฝากที่ด้านหน้าเมื่อสักครู่นะคะ คนขับรถต้องขับรถไปฝาก แล้วเขาจะขับมอเตอร์ไซค์อะค่ะ พากลับมาที่ท่าเรือ ตัวเราเนี่ยจะนั่งรออยู่ในศาลาตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับสัมภาระนะ ตรงนี้ ส่วนคนขับรถก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อน แนะนำให้เพื่อนๆเผื่อเวลานิดนึงนะคะ เราชิลไปหน่อยค่ะ เขาโทรตามแล้ว นี่ค่ะ มาติดต่อตรงนี้นะคะ เพื่อแจ้งชื่อนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนไว้กับทางรีสอร์ทนะคะ เราจองที่เกาะหวายพาราไดซ์ไว้ค่ะ ค่าเรือนะคะ 900 บาทต่อคนนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่ทั้งไปและกลับนะคะ ชื่อเรือก็คือเรือจออัมพันทะเล ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ขนของนะคะ กระเป๋าของเราไปที่ท่าเรือได้เลย 11:30 นพอดีนะคะ ทุกคนก็มานั่งรอกันพร้อมเพรียงนะคะ เตรียมเอาของนะคะ ลงเรือ เรามาวันพฤหัสนะคะ บรรยากาศที่ท่าเรือก็จะดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเลยค่ะ ท่าเรือตรงนี้นะคะ เรือที่เราจะไปนะคะ เป็นเรือสปีดโบ๊ทค่ะ นั่งได้ 17 คนนะคะ เรือสีเขียวตรงนี้นะคะ จะมีลูกเรือนะคะ 1 คนนะคะ มาคอยช่วยขนสัมภาระให้เรานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บริการดีค่ะ คอยดูแลขึ้นลงนะคะ อย่างเรียบร้อย อันนี้กัปตันเรือของเรานะคะ คุณลุงค่ะ ก็จะมีเสื้อชูชีพให้นะคะ สำหรับทุกๆคนนะคะ ควรใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เรือจะออก ถ้าพร้อมแล้ว เรือก็จะออกเดินทางเลยค่ะ Let's go น้ำสวยมากเลยนะคะ แต่ว่า คุณลุงหันมาบอกว่าน้ำมันหมดค่ะ เราซึ่งคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ถึงกับตกใจลุงจอดเรือทำไม และอันนี้คืออยู่กลางทะเลค่ะ เพิ่งจะออกมาได้ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ลุงก็เดินมาที่ท้ายเรือนะคะ ยกถังน้ำมันเพื่อมาเติมค่ะ เรือก็จะจอดอยู่กลางทะเล โครงเครงอยู่อย่างนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ชมวิวกันไปค่ะ เรานี่คือ ตกใจเลย ฉันผู้ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ แต่ชอบมาเที่ยวทะเลค่ะ เดินทาง 45 นาทีค่ะ ไปต่อกันนะคะ พร้อมแล้วค่ะ หวังว่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะคะ อีกครึ่งทางค่ะ เราก็จะไปถึงที่เกาะหวายพาราไดซ์กันค่ะ นั่งค่ะ นั่ง อันนี้ก็คือ มาถึงที่ชายหาดแล้วนะคะ เรือก็ค่อยๆเตรียมจอดนะคะ อันนี้คือหน้าชายหาดของเราค่ะ ทุกคนก็เตรียม เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ลงไปที่ โป๊ะนะคะ เพราะว่าเรือไม่สามารถเข้าไปจอดที่ตรงใกล้ๆชายหาดได้ เพราะว่ามีปะการังเป็นแนวปะการังอยู่นะคะ ที่ท่านเห็นเหมือนสีน้ำตาลด้านหน้านะคะ เขาก็จะเอาข้าวของที่ซื้อบนฝั่งนะคะ ขนมาด้วยกับเรือนะคะ แล้วก็เอาขึ้นฝั่งไปด้วยพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่คือสับปะรดค่ะ น้ำใสมากจะเห็นปะการังอยู่ข้างล่างเลยนะคะ พอขนของเสร็จนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะใช้วิธีดึงเชือกอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปที่ชายหาดนะคะ เราก็ยืนอยู่บนแพกันสักพักนะคะ ประมาณ 5 นาทีได้ ก็ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงชายหาดเนาะ เราแนะนำให้ใส่กางเกงขาสั้นมาเลยนะคะ เพราะว่าลงตรงเนี้ยก็ยังแบบ โดนน้ำเนาะ ถ้าใส่กางเกงยีนขายาวมาอาจจะเปียกได้นะคะ ทุกคนก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเช็คอินกัน บนเกาะนี้คือเงียบสงบมากเลยค่ะ เพราะว่า เรือจะมีแค่ วันหนึ่งอะค่ะ เที่ยวเดียวไปรับลูกค้ามาแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 13 คนเนาะเท่าที่มาวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่อยู่บนนี้อยู่แล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะเท่าที่เรามองเห็นมีต่างชาตินะคะ อยู่บนเกาะอยู่แล้วนะคะ ก็ บรรยากาศตอนที่เรามาถึงก็คือ เที่ยงกว่าๆค่อนข้างร้อนนะคะ แดดแรงมากเลยนะคะ ที่นี่มี บ้าน2แบบนะคะ คือแบบที่ไม่มีไฟฟ้านะคะ และแบบมีไฟฟ้าห้องน้ำในตัว เราได้จองบ้านแบบมีห้องน้ำในตัว มีพัดลม และมีไฟฟ้าใช้นะคะ แต่ว่า เขาก็จะมีรอบของการเปิดไฟให้เรานะคะ คือเที่ยงถึงบ่าย3โมง ตอนที่เรามาถึงเนี่ย เราสามารถขึ้นห้องนะคะ โดยมีพัดลมเปิดคลายร้อนได้นะคะ เราก็จะเปิดให้เราอีกรอบนึงคือ 5โมงเย็นถึง 8โมงเช้าของวันถัดไปนะคะ มีแค่2ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครแบบว่าชอบ นอนห้องแอร์ นอนพัดลมแล้วแบบไม่สะดวกเรา คิดว่าน่าจะ ไม่ชอบที่นี่นะคะ ตอนแรกที่แฟนเราจองมาเขาก็ ไม่ได้บอกอะไรเรามากนะคะ เราก็มาแบบไม่รู้นะ แต่ก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ค่ะ มาลองใช้ชีวิตติดเกาะกันดูนะคะ เดี๋ยวเรา เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ไปที่ห้องกันสิ ว่าเป็นยังไง ปกติแล้วเราจะเป็นคนจองห้องพัก ทุกครั้งที่ไปเที่ยวนะ แต่รอบนี้แฟนเราเป็นคนจองนะ เราก็เลยแบบมาแบบไม่รู้เลยว่าจะได้นอนบ้านแบบไหนนะคะ ตื่นเต้นมากที่ไม่รู้ว่าจะได้นอนบ้านแบบไหน รู้แต่ว่า มีไฟให้ใช้แค่2ช่วงเวลาเท่านั้นนะคะ ก็ ลองมาดูแล้วกัน นี่ไงถึงแล้วค่ะ ของเราจองบ้านเลข9นะคะ เดินมานิดเดียวค่ะ จากที่เช็คอินนะคะ ก็เป็นบ้านกระท่อมนะคะ แบบสไตล์แบบธรรมชาติ อยู่บนเกาะนะคะ พื้นที่ระเบียงก็กว้างขวางอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็แดดแรงนะคะ แต่ว่าเหมือนอยู่ชายคาภูเขาเนาะ จะมีต้นมะพร้าวนะคะ เป็นเงา บังแดดไว้ให้ก็ถือว่าร่มรื่นค่ะ แดดไม่เข้าที่หน้าบ้าน เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หาปลั๊กไฟค่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่มีปลั๊กไฟ มาเข้าไปดูกัน มีพัดลมให้เห็นแล้วแหละ นะคะ เมื่อกี้คือหาว่าเปิดไฟตรงไหนนะคะ หาไม่เจอค่ะ ภายในห้องก็ จะไม่มี เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้นะคะ มีปลั๊กไฟตรงนี้นะคะ จุดเดียว พัดลมนะคะ เตียงนอน ผ้าห่ม แล้วก็มุ้ง เรานอนไม่ได้กางมุ้งเลยนะคะ เพราะว่า ไม่มียุงและแมลงนะคะ สบายมาก มาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็คือ จะมีฝักบัวแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แต่ตอนที่อาบน้ำตอนกลางวันคือน้ำร้อนมาก เหมือนเปิดน้ำอุ่นเลย แต่พอตกกลางคืนนะคะ น้ำก็จะเย็นมากๆเลยนะคะ น้ำแรงค่ะ อาบน้ำแบบสะใจเลย น้ำแรงมาก สามารถเข้า มาอาบล้างตัวล้างทรายในนี้ได้นะคะ เพราะว่า พื้นที่สัดส่วนที่เขาทำไว้ก็คือเป็นพื้นปูน นะคะ ไม่ลื่น ลมเข้าที่บ้านนะคะ ตลอดนะ เราว่า ก็โอเค นานๆทีนะคะ มาเที่ยวแบบ บรรยากาศแบบติดเกาะนะ เที่ยวในเมืองมา มากแล้วนะคะ วันนี้ก็มาลองบรรยากาศ แบบนี้นะคะ ที่นอนหมอนผ้าห่มสะอาดค่ะ มีกลิ่นหอมซักแบบสะอาดมากนะ สะอาดเกลี้ยงพื้นสะอาดเลยนะคะ อันนี้ก็ ถ่ายจากหน้าบ้านนะคะ ออกไปที่ทะเล ก็จะมีโต๊ะนะคะ ให้เรานั่งทานน้ำขนม ที่หน้าระเบียงได้นะคะ แต่ว่าทางรีสอร์ทขอความร่วมมือนะคะ ไม่ให้นำ เครื่องดื่ม หรืออาหารหรือปิ้งย่างนะคะ ขึ้นมาบนเกาะนะคะ เพราะว่าขยะบนเกาะค่อนข้างทำลายยากนะคะ ก็เลยขอความร่วมมือกับลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ให้เตรียมของมาเยอะนะคะ ให้ซื้อทานที่ตรงที่พักได้เลย ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ สำหรับอาหารที่อยู่บนเกาะ เราก็มีไปเอาน้ำแข็งมากระติกหนึ่งเหมือนกันเนาะ คือมาถึงก็ร้อนๆนะคะ น้ำแข็งก็กระติกละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็ลงมาดูบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ ถัดจากบ้านเราไปอะค่ะ ก็จะมีอีกประมาณ 5 หลังนะคะ อยู่เลียบชายหาดไปแบบนี้เลย บ้านทุกหลังจะสามารถมองเห็นวิวทะเลแบบนี้นะคะ บ้านจะไม่บังกันนะคะ เป็นบ้านเรียงไปตามหน้าแนวชายหาดเลย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีไฟฟ้าใช้นะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็คืออีกด้านหนึ่งเลยก็จะเป็นฝั่งที่ไม่มีไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะ ที่มาจากเกาะช้างค่ะ มาจอดเรืออยู่ที่หน้าบ้านเรานี่ เพื่อดำน้ำตื้นนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่จะเช่าของรีสอร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ 50 บาท แว่นดำน้ำตื้น 100 บาทนะคะ มี surfboard เรือคายักนะคะ ให้เช่าเป็นชั่วโมงหรือจะเป็นรายวัน อันนี้ก็ติดต่อเช่ากับทางรีสอร์ทได้นะคะ ก็มาเก็บรูปให้ดูนะคะ ว่าบนเกาะมี activity อะไรให้เราได้เล่นแก้เหงานะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ไม่มีไฟอ่ะ เราอ่ะจะออกมาเดินเล่นที่ด้านหน้านะคะ เพื่อรับลมทะเลเนาะ ตอนกลางวันก็จะแดดแรงอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมวิวรอบๆกันค่ะตกเย็นนะคะ เราก็เดินมาดูนี่บ้าน P1 ในตำนานค่ะ จองยากมาก ใครอยากได้บ้านตรงนี้นะคะ ก็จองล่วงหน้ากันหลายๆเดือนหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้บ้านหลังที่ 23 นะคะ ที่เราชอบมากอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็ตกเย็นแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วก็ที่เลือกมาเล่นน้ำมุมนี้ตอนเย็นๆ ก็เพราะว่าฝั่งนี้นะคะ ร่มเร็วกว่าที่โซนอื่นๆค่ะอันนี้ก็มาถ่ายรูปตอนเย็นให้ดูอีกสัก รอบหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศประมาณ4โมงเย็นค่ะ จะได้เห็นหลายๆช่วงเวลานะคะ4โมงเย็นก็เริ่มแบบพระอาทิตย์เริ่ม เบาลงแล้วนะคะ เราสามารถเดินขึ้นไปบนภูเขาตรงนี้นะคะ เพื่อขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เดินขึ้นไปค่ะ เรา เน้นมาพักผ่อนเราก็เลยไม่อยากไปเดินขึ้นภูเขานะคะ ไว้โอกาสหน้าเราค่อยมา เดินขึ้นไปนะคะ บรรยากาศยามเย็นเงียบสงบค่ะ บนเกาะมีกันประมาณ ไม่ถึง 50 คนนะคะ เท่าที่เห็นวันเป็นลูกค้าใหม่วันนี้ก็คือ 13 คน แล้วก็จะมีลูกค้าชาวต่างชาติที่อยู่บนเกาะอยู่แล้วนะคะ 4-5 หลังเนาะ เท่าที่เดินเดินแล้วเจอ กันบนเกาะนะคะ ก็เลยทำให้ ที่นี่ค่อนข้างแบบเงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายเลย เหมาะสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ตรงที่เราเช็คอินเมื่อตอนกลางวันเนาะ มาถ่ายมุมนั่งเล่นให้นะคะ สำหรับบางท่านที่แบบมาอยู่นานๆเนาะ หลายๆวันเขาก็จะแบบมานั่ง อยู่ตรงมุมหนังสือนะคะ ทางที่พักก็จะมีหนังสือวางไว้ให้แบบนี้นะคะ ก็สามารถมาเปิดดูได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือ มาสั่งอาหารทานตรงนี้นะคะ มีให้นั่งทั้งด้านในเนาะ แล้วก็ด้านหน้าตรงชายหาดนะคะ นี่บริเวณ รอบๆนะคะ โต๊ะอาหารเยอะค่ะ แต่ลูกค้าไม่ค่อยเยอะก็เลยแบบดูเงียบๆนะคะ แล้ววันนี้เราทานข้าวเร็วด้วยแหละ คนอื่นก็เลยยังไม่ค่อยได้มาสั่งอาหารชนกับบ้านเรานะคะ เราหิวข้าวเราก็เลยแบบทานตั้งแต่4โมงเย็นเลยนะคะ ของวันแรกที่มาถึง นี่เป็นต้มยำปลากระพงเนาะ เข้มข้นมากนะคะ ทะเลกระเทียมค่ะ แล้วก็ข้าวผัดสับปะรดนะคะ อร่อยเลยแหละนะ ติดใจเลยนะคะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็นั่งกินลมชมวิวค่ะ สำหรับวันแรกที่เราเดินทางมาถึง เราประทับใจตั้งแต่ตอนที่ลงเรือแล้ว ฟ้าสวยทะเลใส แต่วันนี้ เราได้เดินรอบๆเกาะนะคะ เพื่อชมบรรยากาศ พรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำ ที่หน้าชายหาดกัน วันนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อน พรุ่งนี้เช้าจะได้มีแรง เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ